สวัสดีครับ วันนี้พบกับ What's in my bag ฉบับเด็กทำงานสนามบินนะครับ คือเราทำงานสนามบินกระเป๋าที่พกเนี่ยจะต้องเล็กพกพาง่ายเพราะว่าเราต้องผ่าน security หลายจุดนะครับกว่าจะไปถึงด้านใน นี่ก็จะเป็นใบนี้กระเป๋าก่อน อันนี้ของแบรนด์ Carrot Kitchen ได้มาจาก Shopee ราคา 200 กว่าบาทนะครับ จุได้เยอะมาก มีซิป มีช่องเยอะมาก มีฟังก์ชัน โอเคปึ๊บเป็น มีช่องเยอะมากครับ ด้านหน้า ด้านใน อันนี้เป็นตีนตุ๊กแกจุได้เยอะมาก มีที่แบ่งช่องด้านในอีก แล้วก็มีช่องลับด้านหลัง มีหูจับเอาไว้แขวน จับหิ้วได้ ชิ้นแรกครับ ขาดใครไปไม่ได้ เดี๋ยวนี้กำลังฮิตน้องบูสวน All in One ควรจะต้องมีห้อยกระเป๋านะครับ ใส่ไปเลย เรียบร้อย ด้านใน จะประกอบไปด้วยสมุดจดนะครับ กระเป๋าใส่เหรียญชินจัง ใส่เหรียญใส่ของจุกจิก นี่ก็จะมีลิปสติกลิปมันนะครับ ไว้เติม แล้วก็สายชาร์จ Type C แล้วก็ Lightning ไว้ชาร์จ โทรศัพท์ แล้วก็ AirPods แฟลชไดรฟ์ไว้ถ่ายคลิป กระเป๋าตังค์กระเป๋าใส่บัตรนะครับ มีคีย์การ์ดคอนโด ใส่เหรียญได้ด้วย ใส่แบงค์ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยหูฟัง AirPods Pro Series 2 นี่ใช้ดีมากเสียงเพราะสุดๆ ก็กุญแจห้องนะครับ จะได้ไม่หายมีไฟล์ใหม่ <laughs> สายชาร์จ Type C Power bank ของ Oropsen 10,000 แอมป์ แล้วก็เราทำงานสนามบินพบเจอผู้คนมากมายก็ต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ไว้เช็ด ฆ่าเชื้อโรคต่างๆ พัดลมเสี่ยวหมี่ ใช้ดีมากจิ๋วแต่แจ๋ว เปิดได้3ระดับ3ระดับ เวลาเราต้องลงไปข้างล่างที่เบนะครับอันนี้มีประโยชน์มาก แล้วก็เราต้องพูดคุยกับผู้โดยสารแทบตลอดทั้งวัน แล้วก็มีสเปรย์ ช่วยชุ่มคอนะครับ ลูกอมดับกลิ่นปาก แล้วก็ปากกาดินสอไม้บรรทัด ไว้เขียน boarding gate ให้ผู้โดยสารเวลาเขาถาม ขาดไม่ได้แก้ว กระเป๋านี้มันพิเศษอย่างหนึ่งมันมีที่ใส่แก้วด้านล่างด้วย ใส่ขวดน้ำ ก็สะพาย ก็จะได้ลุคประมาณนี้